เอานั่งเร็วนี่นั่งเร็วนั่งเร็ว
น้องกินข้าวอิ่มก่อนพี่เขามาเล่นด้วยนะกินข้าวก่อนน้อง
เคี้ยวก่อนลูกเคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อน
เพื่อนกินนะ
เคี้ยวก่อนนะ
กินข้าวก่อน
อ้ำเร็วน้องโทอ้ำเร็วน้องโทอ้ำอุ้ยเก่ง เอาเน่มามัมเลยลูกเน่มามัมลูก
โชครับมาหม่ำข้าวเร็ว
มีผักด้วยนะนี่
จะไม่มา
อ้ำน้องโทอ้ำเลยลูกอ้ำอร่อย
วันนี้อร่อยมาก
กินข้าวนอกบ้านอร่อยจริง กินไปด้วยได้เล่นไปด้วยเนาะ
อ้อมก่อน น้องโซ
น้อง
เก่งจังเลย โตครับ เอากินโชว์ใหม่กินโชว์ใหม่
เอาไม่
มาเร็วนักเรียนนักเรียนมาเล่นกันเลยเล่นสไลเดอร์กันดีกว่า ไปเล่นสไลเดอร์ พี่เน่ไปเรียนนู้นน้องเขาขวดน้ำมาอยากเก็บมา
เอาขวดน้ำมา
กดน้ำเก็บ
ย่าถือให้
กดน้ำเก็บ พี่เน่ไปแล้วพี่เน่ไปแล้ว